ครับสวัสดีครับ liquimoly รังสิตครับ วันนี้มี Chevrolet นะครับ 2.8 นะครับ ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ
ไม่โอ้โหเก่งว่ะไม่เก่งเนาะ ปาดไปเรื่อยเลยนะ
ครับ ครับ Chevrolet นะครับคันนี้ 300,000 กว่ากิโลแล้วนะครับ ก็ยัง สภาพดีนะครับ สภาพดี อันนี้ก็เติมน้ำมันของ liquimoly นะครับเบอร์ 5W40 นะครับ ก็เหมาะสมสำหรับรถที่ไมล์เยอะๆนะครับ สนใจก็แวะมาใช้บริการกัน ขอบคุณครับสวัสดีครับ